ถามเรื่องช็อกโกแลตซีสต์นะคะคุณหมอบอกว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์คุณหมอฉีดยาคุมกำเนิดทุกเดือนแล้วทำไมน้ำหนักถึงเพิ่มขึ้นตลอดเลยคืออ้วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <chuckles>
จะต้องทำยังไงไม่ให้น้ำหนักขึ้นคะ
คุณหมอว่าเราต้องชั่งน้ำหนักเนาะต้องชั่งน้ำหนักอ่ะชั่งน้ำหนักไม่ใช่น้ำหนักตัวนะคะชั่งน้ำหนักว่าเราจำเป็นต้องฉีด
<laughs> ว่าจำเป็นไหม
แล้วน้ำหนักเราขึ้นเราก็ต้องแก้ไขตรงนั้นไปค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223
ก็คือการฉีดยาคุมมันก็เหมือนกับแบบว่าพอเราฉีดยามันก็ทีเราก็เจริญอาหารนะคะคุณตัง
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันก็ทำให้เราน้ำหนักขึ้นได้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะเวลาที่เราฉีดยารักษาช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมันจะฉีดทุกเดือนแทนที่ว่าคนปกติเนี่ยถ้าเราฉีดยาเพื่อคุมกำเนิดมันจะ3เดือนครั้ง
อืม ค่ะ
อันนี้เราจะฉีดทุกเดือนเป็นระยะเวลา6เข็มหรือ6เดือนหรือบางคนอาจจะฉีดถึง9เดือนและหลังจากนั้นค่อยผ่อนเป็น3เดือนครั้งอะค่ะเพราะฉะนั้นการฉีดยาเนี่ยมันก็ทำให้เราเจริญอาหารขึ้นด้วยส่วนหนึ่งมันก็ทำให้น้ำหนักเราขึ้นได้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะคุณตัง
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณหมอว่า ยังไงดีล่ะ
<laughs> ต้องหักห้ามใจด้วยหรือเปล่า
ออกกำลังกาย <chuckles> แต่บางทีมันอยากกินเองนะคะ
<laughs> ค่ะ
มันเจริญอาหารเองนะคะคุณตังมันพูดยากอยู่ความเจริญอาหารนี่มันพูดยากกันจริงค่ะคุณตัง
<laughs> ค่ะค่ะเนาะเข้าใจเลยเวลาที่เราอยากกินเนี่ยมันเจริญอาหารนะยังไงก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปนะคะอาจจะดีทั้งสุขภาพแล้วก็สุขเพศด้วยเรื่องน้ำหนักด้วย
ค่ะ ค่ะ อาจจะอยากทานก็ได้แต่ว่างดแป้งน้ำตาลลงละกันทานพวกเนื้อสัตว์พวกผักค่ะแล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวาน
อืม ค่ะ
ค่ะ
พวกเครื่องดื่มต่างๆด้วยอันนี้ก็น้ำตาลมาเยอะ
แต่บางที มันถ้ามันจำเป็นต้องฉีดมันก็ต้องฉีดนะคะเพราะว่ารักษาช็อกโกแลตซีสต์
ค่ะ